เลยนะคะ วันนี้ก็เจอกับใบเตยเช่นเคยนะคะ กับช่อง Baitoey Kanjana2324 Tarot นะคะ ก็มาเจอกันช่วงเย็นนะคะ ช่วงที่ ใบเตยนั่งทำคลิปนะคะ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเรามา คุยกันนิดนึงนะคะ คุยกันนิดนึงในหัวข้อโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก 9 วันนี้นะคะ ใช้ไพ่ยิปซี ชุดเดียวนะคะ มาเปิดนะ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีสัญญาณแห่งโชคดีๆเข้ามาก็แล้วกันนะคะใบเตยมาสั้นๆนะ เดี๋ยวรอติดตาม Pick a Card ฉบับเต็มนะคะ ในคลิปหัวข้อตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในปี 2026 ที่กำลังจะเข้ามานะคะ อันนี้ก็รอชมนะคะในช่องทาง YouTube ฉบับเต็มได้เลยนะคะ ไม่ได้ทำ Pick a Card ลงในช่องนานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น random นะคะสำหรับพลังงานที่ท่านใดที่ผ่านมาเจอด้วยความบังเอิญนะคะ หรือคุณตั้งใจกดเข้ามาฟังก็ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงว่าเราเองเนี่ยนะคะจะมีโชคมีสัญญาณดีๆนะคะ มีข่าวดีๆอะไรเข้ามาใน 9 วันนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่3ใบแรกของคุณก่อนว่าพลังงานตอนนี้คุณเป็นยังไง ที่คุณเข้ามาฟังเนี่ยนะคะ เราจับสัญญาณจากคลื่นนะคะ ตรงกันหรือเปล่า โอเค10 ดาบนะคะ เด็กถ้วยแล้วก็9เหรียญจริงๆมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะบางท่านรู้สึก ที่ผ่านมาหรือเนาะเวลานี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายใจรู้สึกว่า เสียใจรู้สึกเหมือนโดนแทงข้างหลัง รู้สึกเหมือนสุขภาพจิตสุขภาพใจหรือสุขภาพกายของเรามันไม่ได้สดใสไม่ได้สดชื่นเท่าที่ควรนะคะ เรารู้สึกว่ามันไม่กระปี้กระเป๋า มันไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่มี passion ก็ได้นะคะบางคนก็อาจจะเป็นแบบนี้อยู่ หรือบางคนตอนนี้ไม่สบายอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องเครียดมีเรื่องไม่สบายจิตไม่สบายใจ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะไม่เป็นอาจจะผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่มันมี9เหรียญแล้วก็เด็กถ้วย หลังจากที่มันมีพลังงานที่ไม่ดีเข้ามาไปเลยมองว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวบางอย่างที่มันเป็นข่าวที่ดีนะคะ เป็นข่าวที่มันจะลงใจทำให้คุณรู้สึกว่ามันสบายใจขึ้น มันโล่งใจขึ้น มันมีอะไรดีๆเข้ามา มันมีสัญญาณในเรื่องของการเงินการทองเข้ามา สวัสดีคุณอะไรคะเนี่ย สวัสดีค่ะ เปิดมาเจอพอดียินดีต้อนรับนะคะ พี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับยามเย็นนะคะ มาพูดคุยกันยามเย็นนะคะ วันนี้ก็มาส่งพลังงานดีๆนะคะ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาพร้อมกับสัญญาณแห่งโชคนะคะ ที่จะนำพาข่าวดีๆเข้ามาจริงๆต้องบอกว่า9เหรียญขึ้นมาเนี่ยดีมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทอง อาจจะมีความมั่นคง มีความอุ่นใจ มีความปลอดภัยเกิดขึ้นกับเรานะคะ เดี๋ยวเราดูอีกสัก3ใบโชคดีใน9วันนี้ มันจะมีโชคดีๆเข้ามาบ้างไหม อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วใช่ไหมคะ โอเคละ7ถ้วยนะคะ ราชาดาบแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นเด็กดาบนะคะใบเตยก็ยังมองว่ามันเป็นเรื่องดีๆอยู่นะคะ บางท่านเนี่ยจะมีโชคในเรื่องของ ตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่คาดคิดว่าเราจะได้เลือกเข้ามานะคะ ทางเลือกช้อยหรือตัวเลือกใหม่ๆ ที่มันจะเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นประตูเชื่อมนะคะ โอกาสทางการเงินนะคุณอาจจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน อาจจะเหนื่อย แต่ว่าตรงนี้มันคุ้มค่าเหนื่อยนะคะ การเงินการงานของคุณเนี่ยมันก้าวหน้านะคะ มัน อยู่ในช่วงที่เรากำลังจะหลุดพ้นจากความไม่สบายใจ หลุดพ้นจากความเครียด นะ แล้วก็มี5ดาบแล้วก็8เหรียญเนี่ยยังเป็นเหรียญอยู่นะแต่5ดาบมาเนี่ยใบเตยมองว่าอุปสรรคมันยังมีอยู่มันอาจจะไม่ได้ชิลมันอาจจะไม่ได้แบบง่ายๆสบายๆเลยสักทีเดียวแต่ว่าเราเองเนี่ยนะคะถ้าเรามีการวางแผน มีความสม่ำเสมอทำอะไรเต็มที่เนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเงินเนี่ยนะคะหรือโอกาสเนี่ยมันมาจากความสามารถ มันอาจจะไม่ได้มาแบบลาภลอยมาแบบฟลุกๆมาแบบชิลๆขนาดนั้นแต่ว่าไอ้ความพยายามหรือว่าความตั้งใจของเราเนี่ยนะคะมันจะดึงดูดโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของคุณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยจะมีโอกาสทางการเงินใหม่ๆจะมีโชคทางการเงินทางการงานเข้ามานะคะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหานะคะกำลังจะเขาเรียกอะไรหลุดพ้นหรือก้าวข้ามตรงนี้ไปได้นะทีนี้9วันนี้มีอะไรที่เราต้องระวังหรือเปล่านะคะ มีอะไรที่เราต้องระวังหรือเปล่า ไพ่ขึ้น4ดาบนะคะ แล้วก็ขึ้นราชาไม้เท้าแล้วก็ขึ้น The Hermit จริงๆต้องบอกว่าไพ่แนะนำให้เราเนี่ยนะคะนั่งสมาธิสวดมนต์หรือนิ่งนะคะพยายามนิ่งให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะนิ่งได้ไม่เขาเรียกอะไรไม่วิ่งตามข่าวสารที่ทำให้เราจิตตกไม่วิ่งตาม คำพูดของคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสั่นคลอนเรารู้สึกไม่ดีอ่ะเวลาที่เราแบบอยู่ในวงสนทนาใดสนทนาหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราคล้อยตามเราเครียดไปกับคำพูดของเขาอาจจะเป็นเรื่องของคนอื่นแหละอาจจะไม่ใช่เรื่องของเราหรอกแต่บางทีพลังงานเหล่านี้นะคะมันเป็นพลังงานที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันดึงจิตหรือดึง energy ที่มันมีอยู่ให้มันตกลงไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเลี่ยงที่จะอยู่ในวงสนทนาที่ดึงพลังงานของคุณนะคะเพราะว่าคุณเองเนี่ยนะคะถ้านิ่งได้เนาะ คุณก็จะดึงโชคดึงลาภดึงโอกาสดีๆเข้ามาได้เช่นกันค่อนข้างเยอะเลยล่ะนะคะเพราะไพ่9เหรียญ8เหรียญเนี่ยมองว่า เงินหรือความมั่นคงหรือลาภลอยเนี่ยมันมาจากความสม่ำเสมอด้วยนะคะมันอาจจะไม่ได้มาจากความฟลุกแต่มันมาจากความขยันนั่นเอง แล้วก็ ไพ่ The Fool ขึ้นมา ใช้ชีวิตให้สนุกสนานไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเป็นกังวล ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเราจะทำไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณทำได้นะคะ คุณประสบความสำเร็จได้นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะนี่คือ 9 วันนะคะ ที่มันจะ เกิดขึ้นกับเรานะคะ เป็น 9 วันที่คุณจะรู้สึกสบายใจมีความสุข รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่ามันกระปรี้กระเปร่า มันกระชุ่มกระชวยหัวใจมากยิ่งขึ้นนะคะฉะนั้นใครเปิดมาเจอกันวันนี้ก็ขอให้คุณมีแต่โชคดีๆเข้ามานะคะ ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะดูดวงแบบเจาะลึกนะคะ ตอนนี้จะสิ้นปีแล้วจะเข้าสู่ปีใหม่นะคะ ปี 2569 ก็สามารถจองคิวเข้ามาได้นะคะ ก็เป็นคิวตามกำลังทรัพย์เปิดไม่จำกัดนะคะ จนถึงสิ้นปีเลยก็จองได้ในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าหลังสิ้นเดือนนี้ใบเตยอาจจะปิดรับก่อน เพราะว่าใบเตยก็จะรับเป็นช่วงๆเนาะก็มาพูดคุยกันได้นะคะ มารับพลังงานดีๆด้วยกันได้ หรืออยากได้คำแนะนำดีๆ อยากได้ guideline ดีๆ ก็ทักหาใบเตยได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลงไลน์แล้วแหละ แล้วก็รอชมรอฟังนะคะ คลิป Pick a Card ที่ใบเตยจะ อัพลงในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ก็ฝาก subscribe ไลค์แชร์ฝากเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะคะ หวังว่าไลฟ์นี้คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมา เลื่อนมาเจอไม่ว่าจะเคยติดตามหรือไม่เคยติดตามนะคะ ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์ที่เราได้เจอกันตรงนี้นะคะ อะไรที่มันเป็นความไม่สบายใจหรือเป็นความทุกข์ใจอยู่ตรงนี้เดี๋ยวสุดท้ายคุณก็จะผ่านไป แล้วคุณก็จะมีโชคดีๆ ตามเข้ามานะคะ เป็น8เหรียญ9เหรียญเนาะวันนี้พิมพ์ 8989 รับคำทำนายดีๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวใบเตยจะมาอัพลงอีกทีนึงนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย